คลิปนี้พามาชมพิพิธภัณฑ์หนังใหญ่วัดขนอนใช่ไหมคิว เป็นแผนที่เข้าไปดูข้างในใช่ไหม โอ้มีหลายที่มากเลยนะ ไปเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกัน พิพิธภัณฑ์หนังใหญ่ วัดขนอน มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม นี่เขามีป้ายบอกให้เข้าไปนะพิพิธภัณฑ์ อ๋อในนี้ไม่ได้เข้าไปดูในนี้ หรือเขาออกมาดูใช่ไหม โอ้นี่จะมีป้ายบอกนี่มีป้ายอยู่ ในนี้น่าไปดูในนี้ นี่ทุกคนพาทุกคนมาชม พิพิธภัณฑ์หนังใหญ่วัดขนอน ขนอน นี่อยู่อำเภอโพธารามใช่ไหมอำเภอโพธารามจังหวัด ราชบุรีครับ อุ้ยวันนี้เข้ามาในนี้บรรยากาศดีนะ นี่ตรงนี้จะเป็นป้าย ถ่ายรูป ไหนตรงไหนอะแล้วเขาต้องไปดูตรงไหนอะข้างในเหรอ ข้างบนเหรอ ข้างบนนี่ใช่ไหม ให้เดินเข้าไปดู ดูข้างล่างก่อนไหมเดี๋ยวค่อยขึ้นไปข้างบนไปดูด้านล่างก่อน พามาชมด้านล่างก่อน ตรงไหนที่เป็นประวัตินะคิว โอ้จะเป็นแบบของเก่าๆโบราณนะคิวนะ คิวเนี่ยคิวดูโอ่งดิ โอ่งสมัยโบราณนะ นี่จักรยานเมื่อก่อนคิวเนี่ย จักรยานแบบสมัยเมื่อก่อนนะเฮ้ยยังมีอยู่ โอ้เข้ามาในนี้มัน ดูวังเวงวังเวงนี่เตารีดคิว เตารีดสมัยเมื่อก่อน เตารีดผ้าใช้ถ่านใส่เข้าไปข้างในอ่ะ เคยเห็นป่ะรู้จักป่ะ เฮ้ยอายังจำได้นะเว้ยไอ้นี่รู้ไหมอะไรเนี่ย คิวรู้ไหมอันนี้อะไร
ข้าว
ไม่ใช่อันเนี้ยที่เป็นที่โม่ปูน เขา เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ใช่โม่ปูนโม่แป้ง เขาจะเอาข้าวแป้งที่แช่แล้วเอาข้าวไปในนี้แล้วบด ที่เขาเอามาทำแป้งพวกแป้งมันแป้งอะไรพวกเนี้ยเนี่ยเอออันเนี้ยใช่คิว ของสมัยโบราณเนี่ย เขาแป้งหยอดลงไปนะแล้วก็ โม่โม่ออกมาเป็นแป้งออกมาคิวไม่มาดูนี่ก่อนโอ้โหจะอธิบายให้ฟังซะหน่อย อ๋อนี่อันนี้จะเป็นครัวสมัยโอ้ครัวสมัยเมื่อก่อนนะครัวสมัยเมื่อก่อน นี่เขาก็จะมีแบบชั้นวางไว้ข้างบนนะ เห็นแบบนี้นึกถึง เคยดูที่เป็นจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะเขาจะเป็นแบบนี้ อันนี้เกี่ยวกับอ๋ออันนี้ไม่รู้อะไร
ที่ตักน้ำ
เอออันนี้อาจจะเป็นที่ตักน้ำเออใช่อันนี้เป็นที่ตักน้ำ อันนี้ไม่รู้อะไรอ่ะอันเนี้ย อันนี้ไม่แน่ คืออะไรคิว อันนี้คืออะไรอะ จำไม่ได้ว่ะอันเนี้ยอันนี้ไม่เคย อันนี้เขาเรียกเป็นอะไรอะ ชงโลงเหรอ เครื่องวัดน้ำเหรอ
ชงลง
อ๋อนี่เป็นเครื่องวัดน้ำเหรอ โอ้ยฝั่งนี้คิวเนี่ยเครื่องวัดน้ำนี่ฝั่งนี้
ไหน
นี่ฝั่งนี้แต่อันนี้
ไม่ใช่อันนี้
เดี๋ยวจะดูอันนี้นี่
อันนี้ของน้อย
อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อพวกเกี่ยวกับครกตำข้าวอะไรพวกนี้ไงเออนี่อันนี้เป็น เกี่ยวกับที่ตำข้าวเมื่อก่อนเฮ้ยโบราณจริงๆว่ะคิวตรงเนี้ย อันนี้อ๋ออันนี้จะเป็นที่ ปั่นได้ไง เออพวกปั่นได้ อันนี้เป็นที่สีข้าวเนี่ยอันนี้รู้จำได้เออนี่เห็นไหม สีอะไรวะนะสีฝัดสีฝัด
สีฝัด
อันนี้เป็นลงเป็นที่ฝัดข้าวเมื่อก่อนนะ อุ้ยอันนี้โบราณจริงคิว
ไอ้น่าก่อนนะ
ฮะ นั่นเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลป่ะ อันนี้อาจจะเป็นเรือนะเรือสมัยโบราณเมื่อก่อนนะ อันนี้เป็นสุ่มที่สุ่มปลาไงนะ ที่ดักปลาเออที่ดักจับสัตว์ปลา เนี่ยจะมีป้ายบอกนี่ อันนี้อะไรนะ อันนี้แบบเป็นเรือสมัยเมื่อก่อนนะคิวเนี่ยนะ นี่เป็นเรือแบบเรือเออเรือพายสมัยเมื่อก่อน
เรือเมื่อก่อนเรือพาย
เนี่ยตู้ดูตู้ดิ ตู้ยังเป็นตู้โบราณเมื่อก่อนเลยอะ เออดีนะแบบเนี้ย นี่คิวอันนี้รู้จักไหมเนี่ยอะไรเนี่ย เนี่ยเอ้ยแต่มันจะมืดหน่อยนะมองไม่ค่อยเห็น รู้ไหมเนี่ยอะไรเนี่ย
ที่ขูดเท้าอะไรนะ
เออกระต่ายเขาเรียกกระต่ายเมื่อก่อนนะคนโบราณเนี่ยเขาจะใช้ขูดมะพร้าวนี่ไง โอ้โห unseen ดีจัง เออ นี่โอ่งไหเมื่อก่อนนะโอ่งไหสมัยเมื่อก่อนเนี่ย เป็นเครื่องปั้นดินเผาเนี่ยโอ้นี่ ว้าว เฮ้ยดูอึมครึมเดียว
ข้าวโพด
อันนี้อะไรนะที่ปอกข้าวโพดเหรอลองหมุนดูคิวหมุนได้พาลองหมุนดู
กำ
เอ้ากลัวอะไรน้อง <laughs> คิวกลัวอีก เมื่อกี้เราเดินมาแล้วทางนี้ ทางนู้นเป็นอะไรอะ เดี๋ยวเดินมาดูด้านนี้พาทุกคนมาชมด้านนี้
รถไฟส่งของ
โอ้รถไฟ รถไฟสมัยเมื่อก่อนนั่นรถไฟหัวจักรไงคิว เนี่ยรถจักรไฟเมื่อก่อนนั้นนะรฟท รถไฟสมัยเมื่อก่อนนี่ไง นะ อันนี้อะไรอะ อันนี้อะไรอ๋ออันนี้อาจจะเป็นที่เขาเรียกนะทอผ้าเออใช่ เป็นที่ทอผ้า
เรื่องดี
ด้านในอ่ะด้านในเข้าไปดูได้ไหมอ๋อนี่เป็นเครื่องพิมพ์ดีดโอ้เครื่องพิมพ์ดีดสมัยเมื่อก่อน
นี่ห้องสมุด
เออเป็นห้องสมุดเหมือนสมัยเมื่อก่อนนั้นนะ นี่เป็นเขาเรียกนะเครื่องพิมพ์ดีดนะสมัยเมื่อก่อน
พิมพ์ดี
นี่โอ้นี่ก็เป็น โอ้วิทยุเก่าๆคลาสสิกมากเลยคิว เดี๋ยวไปเหยียบนั้นนะหล่นอยู่นะนี่เป็นห้องสมุดเหมือนสมัยเมื่อก่อนนะ จะเก่าๆหน่อยนะ ไปเดี๋ยวออกไปดูด้านนู้นนี่เป็นอะไร ด้านนู้นนะนู่นนะด้านหน้าเราเป็นอะไรเดี๋ยวออกไปดูดิ เดี๋ยวพามาชมด้านนี้ คืออะไร เข้าทางไหนอะขวานี้มาด้านนี้ เดี๋ยวด้านบนตรงนู้นเดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปดูเดี๋ยวเรามาดูด้านนี้ก่อน
อันนี้ไม่มีอะไรเป็นที่นั่งประชุมเขาไง เป็นที่นั่งประชุมเขาเฉยๆ
นี่เดี๋ยวดูประวัติหน่อย พิพิธภัณฑ์หนังใหญ่วัดขนอนเขาบอกว่า อะไรเนี่ยหนังใหญ่ถือเป็นมหรสพที่เก่าแก่ของไทยการแสดงหนังใหญ่เกิดจากการผสมผสานระหว่างศิลป์หลายแขนงโอ้ เป็นศิลปะการแสดงนะคิวนะ นี่ โอ้นี่ให้ทุกคนดู คิวนี่คล้ายๆแบบเขาเรียกว่าเมื่อที่หนังตะลุงนะหนังตะลุง
เออลง
โอ้แต่ทำสวยมากเลยอะ
ใช่
นี่เขาจะมีการแสดงใช่เป็นหนังตะลุงมาสมัยเมื่อก่อนไง โอ้นี่ก็จะเป็น พิพิธภัณฑ์ละอย่างนี้นะ ภาพจะมืดๆหน่อยทุกคน ในนี้แสงไม่ค่อนข้างน้อยครับ โอ้ unseen ด้านนู้นมีอะไร ด้านนู้นก็เหมือนกัน เป็นประวัตินะเป็นประวัติ ของ พิพิธภัณฑ์หนังใหญ่นะ นี่จะเป็นป้าย นี่เป็นป้ายอย่างนี้นี่ เป็นเหมือนคล้ายๆเกี่ยวกับ เขาเรียกอะไรอะ ศิลปะ ทางนาฏศิลป์อะไรพวกนี้นะคิวนะ ไปเดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนให้คิวดูดิเป็นแบบนี่ดูได้ไหม
บ้าน
เป็นตึกไม้ตึกแบบบ้านไม้มันสมัยเมื่อก่อน
ใช่
แถวเพชรบุรีก็มีเยอะนะ ไปเดี๋ยวเรา ขึ้นไปดูด้านบนกันทุกคนนี่ เนี่ยด้านบนไปเดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูด้านบนโอ้ยมันเหมือนบ้านสมัยโบราณเมื่อก่อนนะคิวนะมีบันไดขึ้นนะ ไปเดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูด้านบนครับทุกคน ว้าว unseen มากเลย นี่ทุกคน โอ้ยร่มเย็นมากเลยคิวอยู่ใต้ต้นไม้เนี่ยคิว นะ แล้วแบบร่มเย็นเลยพาทุกคนชมบรรยากาศครับนี่ นี่นะดู แบบ มองลงไปด้านล่างมีลานนั่งเล่นงี้นะโหนะ นี่เราจัดงานเลี้ยงอะไรงี้นะเหมาะเลยนะ มีลานกว้างๆแล้วข้างบนนี้เป็นระเบียงโอ้โหคิวไปเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกัน ด้านในเป็นอะไรอ่ะ ภาพอาจจะมืดๆหน่อยนะครับ นี่ข้างในก็จะเป็นเกี่ยวกับการแกะคล้ายๆเขาเรียกอะไรหนังตะลุงนะคิวนะ นี่
นี่ไงหยอดเหรียญ10 บาทกับชมหมู
ว้าว อันนี้ก็พอเราหยอดเหรียญก็จะแสดงให้ดูบ้างคิว โอ้ต้องหยอดเหรียญ10 บาทด้วยไม่มีเหรียญ10เลยนะ นี่ก็จะเป็นบอกประวัติ ต่างๆของ พิพิธภัณฑ์หนังใหญ่วัดขนอนนะครับ ว้าว โอ้นี่เป็นแบบเป็นรูป เป็นแกะสลัก ข้างในเป็นอะไรอะคิว โอ้นี่เขาจะแกะแบบใช้หนังนะหนังแกะนะ โอ้ใหญ่มากเลยไปเข้าไปดูด้านในกันไป อาจจะมืดๆหน่อยนะครับโอ้ยทุกคนดู อันซีนมากเลยอะ นี่เขาแกะด้วยหนังนะเนี่ยคิวนะ
ใช่หนังหมดเลย
ไม่เขาห้ามจับเปล่าไม่รู้นะ
อ้าว
ไม่รู้เหมือนกันจับไปแล้วอะ โอ้ยดูดิ สวยมากอะโอ้แต่ละรูป โอ้ยมีหลายห้องมากเลย ว้าว โอ้ยในนี้นะดูโอ้โหนะ สวยงามมาก โอ้ดูรูปนี้ดิ รูปใหญ่มากเลยอะ
ใหญ่
โอ้นี่เขาแบบ เขาแกะสลักด้วยหนังทั้งนั้นเลยนะคิว ฮะ ข้างนู้นมีอะไรมั้ง เขาแกะสลักอย่างนี้ตลอดเลยเนี่ย ดูดิสวยงามมาก ระวังนะระวังตรงนี้นะ นี่ ดูทุกคน ภาพอาจจะมืดๆหน่อยนะครับอยู่ในห้อง นี่ ว้าว สวยงาม เห็นแบบนี้นึกถึงบ้านสมัยเมื่อก่อนนะคิว นี่มองหน้าต่างคลาสสิกมองลงไปข้างล่างอะ ว้าว มีอะไรข้างในนู้นนะ
ไม่มีอะ
หมดยัง
เหมือนกัน
อ๋อเดินทะลุกันได้ใช่ไหม เออนี่ก็จะเป็น ส่วนมากจะเป็นแบบ การแกะไอ้นี้หมดเลยนะ การแกะสลักไปบนหนังนะ ว้าว
อันนี้ไปได้ปะ
อันนี้ไม่มีอะไร
อายุอันนี้ไม่ได้
ดูนี่ทุกคน เนี่ยเข้ามาในนี้บรรยากาศอึมครึมอึมครึมดีนะคิว ว้าว เดินกลับมาที่เดิมแล้ว ว้าว สวยงาม ไปหมดแล้วหมดแล้ว เดินออกมาโหบรรยากาศดีมากเลยว่ะ นี่ นี่ออกมาแล้ว พาทุกคนออกมาแล้วทุกคน ว้าว บรรยากาศดีมากเลยนะ นี่ออกมาด้านนอกแล้วทุกคน ใครมีโอกาสผ่านมาอำเภอโพธารามนะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับ แวะมาเยี่ยมชมได้นะครับ พิพิธภัณฑ์หนังใหญ่วัดขนอนใช่ไหม ว้าว นี่ทุกคนดูอาคารครับ สวยงามครับ ไป โอเค ไปทุกคน ฮะ เนี่ยต้นมันมีชื่อบอกอยู่เนี่ย เนี่ยต้นจันอินเนี่ยเห็นปะเนี่ย มีชื่อบอกอยู่นะ โอ้ยแล้วเขาทำแบบที่นั่งอย่างนี้นะเหมาะมากเลยนะ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับทุกคน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ จะไปที่ไหนต่อคอยติดตามนะครับโอ้นั่นนะโองค์เก่าเมื่อกี้
ใช่ครับ
ไปก่อนครับทุกคน ไปแล้วเจอกันคลิปหน้า อึมครึมอึมครึมดีว่ะคลิป
อืม